เหลืออีก10 วินาที
CookieLand Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบเติม ROV ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ สามารถทักร้านไปได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop โอเคครับผมเปิดมาก็มีกลิ่นแล้วนะครับ เพราะว่า mage เราแย่งกัน 2 ตัวนะ เป็นเปต้ากลายเป็น roam เฉยเลย เปต้าเม็ดฟ้าด้วยนะเกมนี้ โอ้โหสำหรับตัวของเรานะครับได้ชนเลนกับไอรินะ ผมบอกเลยว่าสู้ไหวไอริไหวอยู่นะไบรอนอ่ะ ยิ่งโดยเฉพาะช่วงต้นเกมบอกเลยว่าไหวชิวจัด แล้วรู้สึกว่าเสียงไม่ตรงยังไงก็ไม่รู้วะ ไปตี creep ไปก่อนนะ เราพยายามเคลียร์ creep ตัวนี้นะเพื่อให้รวย พอได้เวล4แล้วผมก็เดินเกมเลย แล้วรู้สึกว่าตรงกลางเหมือนจะมีบวกกันนี่ไง ขอเตียวเซียนไปก่อนแล้วกัน คีราตายไหมเหมือนจะมาล้วงทีมเราคาป้อมนะ support ของเรายังมีชีวิตรอด โอเค คีราโดนโจ๊กเก็บ แล้ว fight นี้ต้องเล่นต่อไหม ผมยังมี ulti อยู่นะ โอ้โห โดนขัดไปอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ากลายเป็น double kill ของโจ๊กเกอร์นะ แต่ว่ามูลาดก็ยังจะเล่นต่อนะ โอ้โห แล้วผลักสวยนะเปต้าเรียบร้อย เก็บเอลสูไปได้ครับ โดยผมเอง เพราะฉะนั้นแบบนี้เราก็ต้องจัดมังกรสักตัวหนึ่งแล้วกันก่อนกับเบลนนะ แล้วเหมือนโอ้โห ผมเหยียบบาดว่ะ เหยียบแท็บเอลสูก็มันน่าจะได้ละกลาง กลับเลนดีกว่า เราไปฟาร์ม ขากลับก็เก็บ stack นิดนึงนะ ลาก buff ให้เพื่อนด้วย ไหนพี่เอลีเขาจะลองกับผมไหมเนี่ย มาเข้ามาดิเพื่อน สไลด์เข้ามาไหม เข้ามาไหม เข้ามาไหม เก็บ stack รอนะ แล้วนี่ไง เปิดก่อนเลย เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูด เอ้ย ป่าเข้ามานะเนี่ย เห็นแวบๆ UA ฟิกไปแล้ว เรียบร้อยโดนคีล่าจับ แต่ว่าผมก็ยกให้โอ้สวยจ้า ยังรอดออกมาได้นะ แล้วผมมุดกะจะไปดัก ตรงจังหวะนี้ยังไง มีใครไหม ถ้าไม่มีใครก็คัดไอรีนะครับ อย่าให้เข้าคลิป ถ้าจะอยากได้คลิปก็ต้องเจ็บหน่อยอ่ะ แค่นั้นแหละ ไป เน้นกด เน้นกด แล้วเหมือนด้านล่างก็จะมีประเด็นอะไรกันนะ ม้ากับโจ๊กเกอร์ พิมพ์อะไรกันก็ไม่รู้ แล้วผมเหยียบไอรีโอ้โห ไอรีเขาจะสวนว่ะ true damage ว่ะ แล้วขอยกทีนึงมาดี แล้วมูลัดสไลด์เข้าไปเก็บได้ไหม ไม่ได้ว่ะ โอ้โห จิ้มไม่โดน เรียบร้อยเลย เสียฟรี ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน เก็บแตกไปก่อนว่ะ เอาใจเย็นนะเรากดได้อยู่ทีมสกอร์ก็ไม่ได้แย่นะขนาดทีมเราแบบไม่มี roam แต่เปกต้าเขาก็ออกของ roam แหละเฮ้ยเราเตียวเซียนมุดมาอะไรตรงนี้เพื่อนเอ้ยเรามีม้าด้วยโอ้โห วังกิวโดนกวงว่ะ skill 2ผมไม่มีว่ะโอ้โห skill 2มาช้าจัด โอเคต้องสวนแล้วแหละ อย่างน้อยก็ทำ damage ให้เพื่อนอุ้ยเราโจ๊กเกอร์โดนตรงกลางวงแบบนี้เรียบร้อย พี่ม้าเขามี warp ด้วย เยเดอร์หล่อเท่จัด แล้วเปต้าโดนคาป้อมเอ้ย flick หลบอย่างเท่ เปต้าเม็ดฟ้าเรียบร้อยล่วงเหมือนเดิมเปต้าก็คือเปต้านะ แต่ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเห็นเปต้า 2-3 เกมมะหลุดใน rank ค่อนข้างบ่อยอยู่ แล้วไบรอนของผมมาทำ wave ล่างนะสลับเลนกับโจ๊กเกอร์ไปก่อนโจ๊กเกอร์จะได้ยืนง่ายๆหน่อย ชึบโอ้โหแล้วมี trap ว่ะต้องเคลียร์ว่ะ trap อุ้ยไอรีเปิดผมว่ะ แต่ผม stack 3นะมี3 stack โอ้แต่ skill 1ไม่โดนว่ะ ไม่เป็นไรเว้ยเลือดเราน่าจะอุ้ย พอเกาะหายไปเลือดก็ลดเยอะนะเนี่ยไอรี combo แต่ว่าก็ไม่กลัวหรอกเงินนำเว้ย เงินนำเว้ยมาดิ ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าสกอร์เราเริ่มแบบ เริ่มตามแล้วนะ ทีมเราแบบก็ไม่มีลมแล้วต้องทำใจ พี่ม้า ยืนค้ำจัดโอ้แล้วตายยกทีมเลยแบบนี้ผมทำอะไรได้อะผมจะทำอะไรได้อะต้องรอของก่อนว่ะ มีตัวหลุดเดี่ยวไหมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนตั้งใจเล่นหน่อยเพื่อนเคลียร์วงเคลียร์ wave mage 2ตัวเคลียร์ wave ดีๆก็เคลียร์หน่อย เหนื่อยว่ะต้องมาวิ่งเคลียร์เลนอีก เฮ้ยมายังไง โดน flick ไหมโอ้โหไม่ flick ว่ะแต่ว่าคีล่าโดนไปดีจังหวะนี้สวยเพื่อนมูลาด ผมอย่างแรงเลยว่ะผมแรงแล้วเนี่ยเฮ้ยยังไงเทียวเซียนก็ไม่ แต่ว่าไอริมารับแทน แบ่งกันเจ็บๆไปคนละนิดคนละหน่อย เฮ้ยบัฟฟ้ามีเราต้องตัดนะมีอะไรก็ตัดได้ก็ตัดเฮ้ยเราเอลสูเขาจะมาวางแถบ โอเคผมไม่ให้ครับผมไม่ให้ผมไม่ให้ ขออนุญาตตัดเองเลย อยากได้ cooldown เหมือนกันแค่นั้นแหละ <laughs> ป้อมล่างเรายังไม่ได้นะเพื่อนเราไปตุ๋ยกลางแล้วสกอร์เราตามอยู่นะแต่ว่าป้อมเราก็ พอได้อะ ไม่ได้ตามเยอะ เราไปได้ป้อมกลางมาอีกสวยจัดผมก็ได้ล่าง
Slayer ออกมาแล้ว
เงินก็เริ่มตามเขาทันแล้วจากต้นเกมที่นำแล้วก็กลายเป็นตาม แล้วก็จะกลายมาเป็นเท่ากันตอนนี้ผมหาดักหาอะไรก่อน ไบรอนมันต้องเล่นเอ้ยแล้วพี่ไอริยังไง มาตรงนี้ไหมเพื่อนไอริ ไอริหรือเตียวดี โอ้ยืนนานแล้วเนี่ยยืนเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> หรือผมไปทำ wave ดี ม้าจะวิ่งมาทางนี้ไหม ผมว่าม้ามาว่ะ เฮ้ยคีล่าก็มาโอ้คีล่าไปฝั่งนู้นโอ้ก็จะเอาคีล่าแล้วมา เขามี ulti อยู่นะเคียวของ ulti คิดว่าแล้วเหมือนจะอยู่พุ่มนี้ตามทันไหมแล้ว flicker ทุบมาไปเลยเรียบร้อยได้ kill มาล้างแค้นมา warp ใส่โจก่อนนี่ไง ไอรีอีกตัว ผมก็อึดพอตัวอยู่นะเนี่ยถึงจะแบบไม่ได้แบบสายแท้งสายอะไรแต่ว่าก็อึดอยู่แบบนี้เรารีบทำ wave เลยนะฝั่งตรงข้ามได้เป็น dark มาปล่อยตรงกลาง คือเราเคลียร์ไปก็ไม่มีอะไรให้เพื่อนเคลียร์ดีกว่า ไปช่วยมูลาตีก่อนมังกร object บาบา สวยว่ะ ผมเริ่มแรงมูลาดก็เริ่มแรงเหมือนกันอะ late game มูลาด item สำคัญผมว่าเป็นดาบแดงนะเขาก็ต้องรอดาบแดงเหมือนผมอะ ก็คือถ้ามีดาบแดงไบรอนกับมูลาดเอ้ยตรงกลางยังไงกีล่ามูกระโดดมาประจันหน้ากันแบบนี้ก็หายไปเลยดิเพื่อนโอ้โหต่อไหมเอลซูอยากโดนอีกไหมเห็นเพื่อนเมื่อกี้ไหม อุ้ย โดนแช่ว่ะเอ้ย เปต้าล้างสวยนะเนี่ย ขอเก็บหน่อยสวยสวยเพื่อนสวย นี่กว่าตาย <laughs> ขอกด ulti กันไว้ก่อนเผื่อตายอ่ะเรารีบทำ wave นะเรารีเสร็จก็รีบทำ wave อย่างน้อยมันเป็นก๊อต15เพิ่งเกิดเนี่ยแล้วเพื่อนเราไปเล่น ฝั่งข้ามก็เกิดมาหมดน่าจะขึ้นไม่ได้นะ โอเค เราก็ดันล่างดันอะไรไปก่อนได้2ทางมาแล้วนะบาแลกตอนนี้ ถือว่าเกมค่อนข้างนำเลย เกมเรากลับมาพลิกได้เว้ยเอ้ยไอรี่อยากเล่นเหรอเพื่อน อยากเล่นเหรอตามมาดิเอ้าแล้วโอ้โหคีล่าดักโจ๊กเกอร์เอ้าแล้วกด skill ulti ไม่โดนคีล่าด้วย เรียบร้อยเป็น quad kill ของคีล่าว่ะตายไปนะโหฝั่งตรงข้ามก็ได้ god ว่ะ โดนหนักนะเนี่ยกันได้ไหมเนี่ย แล้วเตียวเซียนโยน ulti มากลางป้อมใครจะกันแล้วเนี่ย โชคดีนะ เป็นแบบเปต้ากับยูเอที่เป็นแบบมีแต่ตัวเคลียร์ไกลๆเนาะ มันก็เลยพอกันได้อยู่นะเนี่ย มูลาดก็สับอะไรเงี้ยผมก็ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปรับเยอะขอแค่รับคลิปนิดๆหน่อยๆ แต่ไปมากลายเป็นโชคดีเฉยเลยเปต้าซับเนี่ย แต่ว่าก่อนจะถึงจุดนั้นมันก็ต้องเล่นดีก่อนอะ มารีบทำ wave นะ ผมรีบม่วงตัวนี้น่าจะเป็นม่วงตัวสุดท้ายนะแวนการ์ดตัวสุดท้าย รีบทำก่อน เหมือนเพื่อนจะ fight กันข้างบนแล้ววะ แล้วมูลาดตายไปแบบนี้เพื่อนเรารอดต่อไหม เหลือ3ตัว3ต่อ5ผม warp กลับไปช่วยดีกว่าวะ เอ้ยแต่ฝั่งตรงข้ามไม่มีคลิปนะเราอาจจะดันได้นะเนี่ย แล้วเอลสูมากันแบบนี้จะดีเหรอเพื่อนเอลสู แล้ว ulti ไปแล้ว flicker เข้าไปทุบเลยแบบนี้สวยจัดแต่ว่าเดินออกก็ไม่ได้อะไรนะผมก็เลยตัดสินใจแลกชีวิตไป ขายเคียวขึ้นมาคีล่าโอ้โหมา โอ้โหนึกว่ากองทัพ ได้ shutdown ผมไปแต่ว่าผมก็ได้ป้อมอ่ะเก็บมาได้2ด้วยเบรกเกมฝั่งข้ามได้ดีอยู่ทีมเราตัดสินใจไม่เอาก๊อตนะแล้วก็ไปไล่ฆ่าโอ้โหอะไรวะเนี่ยไหวไหมเนี่ยแต่ว่าฝั่งตรงข้ามตายไปแล้ว3เหลือไอรีกับ เอลสู ไงผมไม่มี flick นะเอลสู ulti ไปแล้ว สไลด์เข้าไปทุบหัวเสียเกิดนะเอลสูโอ้โหผมรีบกด ulti ไปว่ะแต่ว่าก็ได้เอลสูมาอยู่ตามด้วยไอรีอีกตัวเรียบร้อย จังหวะนี้น่าจะเป็นแบบชัยชนะของทีมเราแล้วแหละโอเคโอ้ตอนแรกนึกว่าจะแพ้นะตั้งแต่ draft ตัวและเอาเปต้ามา roam ทะเลาะกันอย่างหนักเลยอ่ะแบบตั้งแต่ตอนเลือกตัว mage 2ตัวนี้แต่ก็โชคดีที่ชนะมาได้นะครับ เกมนี้เราก็แย่ง MVP ของ UA มาได้นะตัวบัคสกอร์ MVP นะ <laughs> คะแนน MVP เท่ากันเลยดูดิเนี่ยแต่ว่า damage เขาเยอะกว่าผมนิดหน่อยนะแต่ว่าแบบผมรับ damage เยอะกว่าเข้า teamfight เยอะกว่าสกอร์ก็ดีกว่าอะไรเงี้ย ขนาดเขาตายไป7เขายังได้คะแนน MVP เท่าผมอ่ะ เกม GM ลองปรับดูหน่อยนะ UA อ่ะ